สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศากับผมธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณนะครับวันนี้ครับวันศุกร์สุดสัปดาห์ติดตามคอลัมน์ประจำเลยครับการคาดการณ์อากาศสัปดาห์หน้าเราจะร้อนขนาดไหนใครจะเจอกับอากาศแปรปรวนปั่นป่วนบ้างและหมอกควันไฟทางภาคเหนือจะวิกฤตติดพันต่อเนื่องจากสัปดาห์นี้อย่างไรนะครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศข้อมูลข่าว3ครับลักษณะเด่นของอากาศในวันนี้พรุ่งนี้อยู่ที่ตัว L นะครับนี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่ปกคลุมอยู่ในตอนกลางของประเทศนะครับเราจึงร้อนกันสุดๆและมีฝนน้อยครับจนอาจคิดไม่ถึงว่าหลายคนกำลังจะต้องไปเจอกับอากาศที่แปรปรวนตั้งแต่วันอาทิตย์นี้ครับเพราะว่าวันอาทิตย์ที่ 8 มีนาคมนะครับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนอีกระลอกจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานอีกนะครับขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาก็จะมีกำลังที่แรงขึ้นด้วยแล้วก็ตามสูตรที่ย้ำเสมอเมื่อเย็นลงมาปะทะกับอากาศร้อนชื้นในประเทศไทยนะครับจะเกิดสภาพอากาศที่ปั่นป่วนลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและบางที่อาจถึงขั้นลูกเห็บตกในบริเวณพื้นที่เสี่ยงสีฟ้าเนี่ยครับได้แก่บริเวณอีสานกลางตอนล่างภาคตอนออกและภาคใต้นะครับดังนั้นเมื่อตอนบนไม่เจอกับฝนและลมแปรปรวนนะครับสัปดาห์หน้าภาคเหนือจึงเป็นภาคเดียวที่อุณหภูมิสูงสุดจะทะยานขึ้นสู่เกณฑ์อากาศร้อนจัด 40 องศาทำให้เรื่องของอากาศหนาวในตอนเช้าจะหายไปโดยสิ้นเชิงโดยที่ยังทำได้ดีสุดเพียงแค่อากาศเย็นต่ำสุด 17 องศานะครับขณะที่ความร้อนสุดบริเวณอื่นจะอยู่ที่ 37-39 องศาฝนและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นมีในเกณฑ์ 10-30% ของพื้นที่ระวังย้ำนะครับแนวโน้มอากาศแปรปรวนในสัปดาห์หน้าจะรุนแรงกว่าครั้งใดๆครับสำหรับภาคใต้สัปดาห์หน้ายังดีต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะคลื่นลมยังคงสงบเหมาะแก่การท่องเที่ยวทางทะเลทั้งสองฝั่งนะครับสรุปพยากรณ์ 360 องศาครับ ย้ำนะครับเรื่องของความร้อนของชาวเหนือครับเตรียมเจออากาศร้อนจัดปลายสัปดาห์หน้า 40 องศาที่ลำปางลำพูนตากแม่ฮ่องสอนและอุตรดิตถ์นะครับขณะที่เตือนอากาศ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง 8-10 มีนาคมนะครับโซนเสี่ยงมากสุดอยู่ที่อีสานครับที่ชัยภูมิและอีสานตอนล่างตั้งแต่นครราชสีมาถึงอุบลราชธานีครับภาคกลางอยู่ที่อุทัยธานีลพบุรีและสระบุรีส่วนภาคตะวันออกนั้นอยู่ที่นครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีและสระแก้วครับสำหรับความชื้นสัมผัสดัชนีที่บอกว่าค่ายิ่งน้อยอากาศยิ่งแห้งใน 10 จังหวัดภาคเหนือตอนบนล่าสุดบ่ายวันนี้ครับมีค่าต่ำกว่า 50% ทั้งหมดแนวโน้มสัปดาห์หน้าจะยิ่งต่ำกว่านี้อีกเพราะว่าอากาศจะร้อนขึ้นจึงยิ่งชี้ว่าอากาศจะยิ่งแห้งลงโอกาสเกิดไฟจากการเผาก็จะง่ายขึ้นครับผู้ชมใน 10 จังหวัดภาคเหนือตอนบนเตรียมรับมือกับมลพิษหมอกควันไฟในสัปดาห์หน้าที่จะรุนแรงขึ้นกว่าสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ ปิดท้ายนะครับกับ Weather MV ประจำสัปดาห์มาตรวจสอบผลงานมลพิษหมอกควันไฟทางภาคเหนือใครทำ5อันดับค่าฝุ่นละอองสูงสุดประจำสัปดาห์นี้ครับ ตัวเลขแถวบนเป็นค่าฝุ่นละอองที่สูงสุดในสัปดาห์นี้นะครับส่วนแถวล่างเป็นค่าฝุ่นสูงสุดเมื่อปีที่แล้วเปรียบเทียบให้เห็นจะๆแบบนี้ครับผู้ชมในลำปางแพร่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนและตากจะต้องเตรียมตัวรับมือกับมลพิษทางอากาศจากหมอกควันไฟขนาดไหนครับ นี่คือการติดตาม TV 360 องศารู้มากกว่าข่าวพยากรณ์ช่วงต่อไปพบกับน้องณัชชานะครับสวัสดีครับ